สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว Riding ครับพบกับผมกอล์ฟ Riding เช่นเคยและวันนี้นะครับผมมีภารกิจได้นำรถมาทดสอบขับขี่กับนี่เลยครับ All New Honda PCX หนึ่งหกศูนย์ ใหม่ ต้องบอกว่าเป็นรูปทรงดีไซน์ที่ มีความปราดเปรียวมากขึ้นนะครับดีไซน์สวยงามมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านหน้านี่ด้านหน้าเขาบอกว่าเป็นไฟชุดโคมเดี่ยว ยาวรับมาเลยนะครับแต่เป็นโคมเดี่ยวที่มีความใหญ่แล้วก็มีเรียกว่า daytime running light นะครับ ไปที่คิ้วนี้ด้วยรวมไปถึงไฟเลี้ยวก็แบบ built in อยู่ในตัวเพราะฉะนั้นในการส่องสว่างหรือการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็รับกับในช่วงหน้าเพิ่มความหรูหราความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นตัวชุด fairing นะครับถ้าเป็นด้านข้าง ก็มีการออกแบบดีไซน์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นมุมรับมุมโค้งมุมเลี้ยวต่างๆให้ดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นรวมไปถึงตัวจับกันตกด้านท้ายนะครับก็เรียกว่ายึดไว้แล้วก็ ดูนะครับกลมกลืนเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันถึงแม้ว่าจะสามารถถอดแยกออกจากกันได้นะครับไฟท้ายเช่นเดียวกันครับตัวนี้เป็นไฟท้ายใหม่ที่เรียกว่ารับในส่วนของช่วงท้ายได้เลยครับไม่มีออกมาเทอะทะแล้วก็ในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรกไฟท้ายอยู่ในชุดเดียวกันนะครับเป็นแบบ built-in ก็เรียวเพียวดูแล้วมีมิติแล้วก็มีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ฟีเจอร์อื่นที่ให้มานะครับการดีไซน์ใหม่นี่ก็คือชุดนะครับที่เรียกว่า cover hand ตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวเดิมมันจะเป็นแฮนด์เปลือยใช่ไหมสำหรับตัวหนึ่งร้อยหกสิบใหม่เนี่ยก็จะเป็นที่มีครอบถ้าดูไปก็จะเหมือนกับตัวรุ่นพี่อย่างตัว Forza สามห้าศูนย์นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์ตัวนี้นะครับเป็นเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ต้องบอกว่าตัวนี้คือตัวท็อปสุดนะของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์นะครับเรือนไมล์เป็น ที เอฟ ที นะครับจะเห็นได้ว่าจอส่องสว่างเห็นได้ง่ายชัดเจนแล้วก็มีโหมดฟังก์ชันนะครับในการใช้งานคือปุ่ม stick ตัวนี้ นะครับสามารถที่จะขยับเลือกโหมดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับหน้าจอก็ดีแล้วก็ในส่วนของนะครับการ start stop ต่างๆก็ยังคงเป็น smart key นะครับหรือที่เราเรียกกันแบบเตาแก๊สนั่นเองนะครับสำหรับสวิตช์แล้วก็การเปิดฝาถังน้ำมันหรือว่าเปิดเบาะอยู่ที่เดียวกันครบเซตจบในที่เดียวนะครับแล้วก็การดีไซน์ท่อไอเสียทรงสปอร์ตแบบนี้ครับเบาะครับที่ให้มาใหม่ก็คือเป็นเบาะแบบ two-tone สองสีผู้ขับขี่ก็สีดำนะครับผู้ซ้อนท้ายก็เป็นสีน้ำตาลเรียกว่าดูหรูดูพรีเมียมอีกหนึ่งอย่างครับที่อยากจะบอกก็คือในชุดของอ่าชุดเบาะชุดใต้เบาะเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยนะครับ เบาะมีขนาดกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นใส่หมวกเต็มใบได้นะครับรวมไปถึงก็จะมีการเสริมจุดนี้นะ ตัวเก่าไม่มีเวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ยเบาะมันจะพับเด้งเป็นทับหัวตัวนี้พอเปิดมาปุ๊บ นี่เห็นไหมครับมันจะมีตัวเขาจะคั่นไว้ไม่ให้มันงับหัวเราเวลาเราเก็บ สัมภาระต่างๆอ่าแล้วก็ปิดได้ง่ายปุ๊บเปิดมาก็จะมีปุ๊บนี่เห็นไหม โอ้โหนี่และก็ในส่วนของการเซต ระบบช่วงล่างมาให้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้า และหลังนะครับก็มีการปรับในเรื่องของระยะยุบมาให้ใหม่นะครับทำให้มีความนุ่มหนึบขับขี่ง่ายแล้วก็มีความ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับส่วนเครื่องยนต์ครับยังคงใช้เครื่องยนต์สูบเดี่ยวนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี แบบ อี เอส พี Plus แน่นอนครับเรื่องของความนุ่มนวลอัตราเร่งแรงบิดแรง torque แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งจะสามารถทำให้แรงม้านั้นนะครับยังคงอยู่ในนะครับพิกัดที่นะครับสามารถที่จะเร่งแซงได้อย่างเต็มที่ถือว่าแรงม้าไม่ตกนั่นเองนะครับและนี่ก็คือตัว All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ใหม่เอาละทีนี้นะครับในส่วนของเรื่องของการขับขี่นะครับการใช้งานจริงๆซึ่งต้องบอกว่าในเรื่องของรูปทรงที่ดีไซน์มาใหม่นะครับ riding position เปลี่ยนเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะว่าช่วงบนเนี่ยนะครับในเรื่องของแฮนด์ในเรื่องของชุดครอบเนี่ยจะมีการยกระดับ up ขึ้นมาแล้วก็มีการหักมุมองศาในการควบคุมเนี่ยจะเห็นได้ว่า ตัวชุดแฮนด์เนี่ยจะมีความสปอร์ตก็คือว่าเป็นยกขึ้นมาแล้วงุ้มองศาให้เรานะครับสามารถ control รถและจับแฮนด์ได้มั่นยิ่งขึ้นแล้วก็มีระยะที่ไม่ไกลจากผู้ขับขี่ทำให้ ส่วนข้อศอกเนี่ยงอได้นะการควบคุมขับขี่ค่อนข้างจะง่ายนะในการจราจรที่ค่อนข้างติดขัดและติดขัดมากมันจะค่อนข้างที่ control ได้ง่ายมากสำหรับตัวแฮนด์นะ riding position ใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็การวางเท้าหรือจุดยึดเท้าต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะแบบ forward ไปแบบ touring ก็ได้นะครับหรือขี่ธรรมดาก็ได้นะครับก็สามารถที่ยืดหดขาได้ตามสรีระของแต่ละคนนะครับผมก็ใช้ประมาณนี้อ่าประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับทำให้ control รถได้ง่ายเราขับขี่ในเมืองส่วนใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะตอบโจทย์คนที่ใช้งานในเมือง เพราะฉะนั้นมันจะคล่องตัวในเรื่องของการพลิกเลี้ยวหรือว่าการที่เราเข้าซอกเล็กๆเนี่ยด้วยรถที่มันไม่ใหญ่มากเนี่ยทำให้มัน ซิกแซกได้ง่ายขึ้นนะครับ riding position ต่างขึ้นขี่ได้เร็วขึ้นนะครับทำให้รู้สึกว่าไม่เทอะทะนะครับแล้วก็มั่นใจในการที่จะซิกแซกหรือว่าหลบการจราจรต่างๆนะครับในส่วนของช่วงล่างต้องบอกว่าตัวนี้ เป็นช่วงล่างที่อัปเกรดมาใหม่นะครับช่วงหน้าช่วงหน้าถึงจะเป็น telescopic ข้างหลังเป็น coil spring นะครับ มันสามารถที่จะ เออเรียกว่าการอัปเกรดมาแล้วเนี่ยมันทำช่วยให้เราแบบรู้สึกว่ามีความนุ่ม นุ่มขึ้นหนึบขึ้นในการที่จะตกหลุมขึ้นเนินหรือในการเลี้ยวต่างๆเนี่ยนะครับการ control รถหรือว่าการขับขี่เนี่ยนะครับเราจะไม่เสียการทรงตัวแล้วก็ไม่รู้สึกสะท้านขึ้นมาถึงมือหรือถึงขาหรือถึงตัวเรามากจนเกินไป นะครับนี่ก็คือการดีไซน์ช่วงล่างที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่และแน่นอนครับในเรื่องของเครื่องยนต์ต้องบอกว่าสำหรับตัวนี้เครื่องยนต์สูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยน้ำหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ยังคงเป็นเครื่องยนต์ที่มีอัตราเร่งดีนะครับในส่วนของ อี เอส พี Plus ที่ให้มาอัตราแรงบิดแรง torque ที่มันช่วยให้เราเติมคันเร่งและรถสามารถไปตามเส้นทางหรือว่าไปตามที่เราต้องการได้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกขี่แล้วมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นเดียวกันเรื่องของอัตราเร่งมันดีแล้วความปลอดภัยวันนี้ตัวนี้ให้ดิสเบรกมาหน้าหลังสำหรับตัวท็อปนะครับ นี่ครับ เบรกหน้าครับพร้อมกับ เอ บี เอส นะครับต้องบอกว่ามั่นใจได้ ในระดับนึงเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับให้เป็นคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่มาส่วนดิสหลังนะครับก็อันนี้ไม่มี เอ บี เอส นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ชุดจานเดี่ยวนะครับพร้อมกับคาลิเปอร์ที่เป็นลูกสูบเดี่ยวนะครับลูกใหญ่มากเพราะฉะนั้นลูกสูบที่มันใหญ่นะฮะจานเบรกหรือว่าผ้าเบรกที่มันใหญ่ตามเนี่ยก็จะสามารถ จับผ้าเบรกหรือว่าจับจานเบรกได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการชะลอหยุดนะครับหรือก็ต้องการเบรกแบบกระทันหันแล้วก็สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้มีระบบ เอช เอส ที ซี คือ Honda Selectable Torque Control ช่วยในเรื่องของการล้อสลิปล้อหมุนนะครับหรือว่าการใช้พื้นลื่นพื้นทรายเนี่ยเวลาเราเลี้ยวหรือว่าเราเปิดคันเร่งแรงๆเนี่ยนะครับล้อที่มันรู้สึกฟรีเนี่ยเครื่องยนต์จะตัดรอบการทำงาน นะครับตัดแบบตึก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 ทำให้เราไม่ล้อหมุนสไลด์แล้วก็จะม้วนจนล้มไปก็จะช่วยเรื่องของความปลอดภัยได้นะครับ ต้องบอกว่าการใช้งานในเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัว นะครับอัตราเร่งที่มันอย่างที่บอกว่ามัน smooth มากนะครับทำให้รู้สึกว่าขับขี่ใช้งาน นะครับไม่ว่าจะอ่าตอนนี้ก็ไรเดอร์บ้างนะครับหรือว่าการใช้งานทั่วไปหรือแม้กระทั่งการขับขี่ทางไกลนะผมว่าขนาดใช้งานในเมืองเนี่ยความเร็วที่เราขับขี่อยู่ประมาณหกสิบ แปดสิบ ร้อยบางทีอาจจะมีร้อยกว่าๆบ้างซึ่งมันสามารถทำได้เกินหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เดินทางไกลเพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลไปได้แบบยาวๆแน่นอนแล้วค่าประหยัดน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่า Honda เองเนี่ยเน้นในเรื่องความประหยัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการใช้งานแต่ละคนมันต่างกันบางคนใช้คันเร่งเยอะบางคนใช้คันเร่งน้อยบางคนนี่ขี่เรื่อยๆอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันมันจะบอกค่าตรงเป๊ะไม่ได้นะครับบางคนใช้มากบางคนใช้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เรียกว่าสไตล์การขับขี่แต่ละคนแล้วกันแต่เรื่องของประหยัดประหยัดแน่นอนต้องบอกว่าเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันที่ดูแล้วปราดเปรียวโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับถ้าใครสนใจนะครับหรือว่าอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็สามารถที่จะไปติดต่อได้ที่ Honda Wing Center ทั่วประเทศนะครับนี่กับ All New Honda PCX หนึ่งหกศูนย์ ใหม่เอาละครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม ครั้งหน้านะครับการรีวิวกับ Riding ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มทางโซเชียลจะนำรถรุ่นไหนมาให้เพื่อนๆได้รู้จักเป็นหนึ่งทางเลือกข้อมูลนะครับในการทางเลือกว่าเราต้องการรถแบบไหนสไตล์ไหนเพื่อมีการเปรียบเทียบในการใช้งานวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอครั้งหน้ากระดิ่งกิ้งๆเตือนเมื่อไหร่เปิดดูได้เลยนะครับอ่าก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้ากับการรีวิวจาก Riding Channel และผมกอล์ฟ Riding วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ